สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีกีตาร์สวยๆมาฝากอีกแล้ว อย่ารอช้าไปดูกันเลยแอนแน่ๆผมไม่มีเอฟเฟกต์ผมก็ใช้เอฟเฟกต์ นี่ครับ จริงๆแล้วเมื่อวานผมลงคลิป เล่นเพลงไปหนึ่งเพลงกับกีตาร์ตัวนี้ นี่ก็คือ Takamine นี่ก็คือ Takamine P นี่ก็คือ ห้า สี่ สาม สอง นี่ก็คือ Takamine PTU หนึ่ง สอง หนึ่ง C F C B นะฮะ F C B คำว่า F ผมไม่รู้แต่ ซี บี น่าจะเป็น Cherry Cherry Sunbird Cherry Sunbird นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวสีฟ้าก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปนะครับ สภาพเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เนี่ยฮะ สวยงามไร้ที่ติอีกแล้วนะครับ ให้ดูครับ fingerboard นะฮะ ดูนะฮะ ส่วนหัวครับ พลิก อ้าวฟับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยถลอกนะครับ ลูกบิดก็เป็น นาโต้ปั๊มตา Takamine นะครับ ปกติเป็นของ Takamine เขาเลยนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังครับ ดูช้าๆนะ ดูช้าๆ บางที่อาจจะมีแสงสะท้อนจากไฟอะไรไม่ต้องตกใจนะฮะ ให้ดูบางมุมแล้วกัน อ่า ดูหลายๆมุมนะ นี่นะครับ ดูด้านข้างครับ แล้วก็นี่ฮะ ภาคไฟฟ้า ภาคไฟฟ้าเป็น ซี ที เอ เอ็ม พี ซี ที สี่สิบสี่ บี Mark ทู นะฮะ ผมอ่านตามที่ข้อมูลที่ที่ลงไว้ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ อันนี้ก็จะมี รอย ขนแมวอยู่นิดหน่อยนะฮะ นิดหน่อย บอกไว้เลยว่านิดหน่อย เพราะว่ามันสวยงามจริงๆนะครับ อ่ะเนี่ยปุ๊บขยับขึ้นมาเองอ่าจะได้เห็นกีตาร์ มาดูไม้หน้านี่เป็น เมเบิลนะฮะ ไม้ข้างกับไม้หลังเป็นนาโต้นะฮะ ส่วน อ คอเป็น มะฮอกกานีนะฮะ คอเป็นมะฮอกกานี แล้วก็ fingerboard เป็น rosewood นะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ข้อมูลก็ไม่มีอะไรมากให้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ กีตาร์ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันห้าร้อย บาท รวมค่าขนส่ง ตัวนี้มี soft case เป็น soft case ของรุ่นมันนะฮะ กีตาร์รุ่นนี้จะมี soft case นะฮะ อ่าต้องอ่าลืมบอกไปว่าตรงนี้มีมีตำหนิอยู่หน่อยนึงนะฮะ มีรอย บุ๋มบุ๋มไม่ใช่บุ๋มบุ๋มรอย รอยบุ๋มไม่ นิดหน่อย รอยบุ๋มอยู่นิดหน่อยตรงนี้สกบตรงนี้ ผมว่าน่าจะเป็นรอยเหมือน มันกระแทกอะไรมานะครับ แต่ไม่แตกถึงเนื้อไม้นะ ไม่ได้แตกถึงเนื้อไม้ คือถ้าดูอย่างเงี้ยไม่เห็น แต่ถ้าเอามือลูบอ่ะ รู้สึกได้ คือดูดูดูอย่างเงี้ย เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นนะ เนี่ย ดูยังไงก็ไม่เห็น แต่ถ้าเอามือลูบอ่ะ อ่า รู้ มีตรงนี้กับตรงนี้สองจุดนะครับ ภาคไฟฟ้าทำงานปกตินะฮะ เสียงทำงานปกติ แล้วก็ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ผมจะให้ฟังเสียงสดๆก่อนนะฮะ ยังไม่ต้องต่อภาคไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอจัดใหม่กับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ปิก ทัชชิ่งกำลังดีนะ ผมว่าตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะฮะ ไปถึงได้ไปก็คือ เสียบแจ็คแล้วก็ขึ้นเล่นบนเวทีได้เลย ตั้งสายก่อนแล้วกันเล่นไม่เก่งนะ ฟังแค่เสียงกีตาร์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาฟังภาคไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบภาคไฟฟ้าแล้วผมจะปิดไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟังกันยาวๆไปเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเสียงของกีตาร์ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า จริงๆอ่ะผมพูดตรงๆนะผมชอบตัวนี้มากเลยผมชอบมากแล้วก็หนึ่งคือ มัน body มันไม่ใหญ่มากสำหรับผมนะผมเป็นคนตัวเล็กผมว่ากำลังดีแล้วก็เสียงมันกำลังโอเคเลยแหละนะจะเล่นจะเล่น สดๆหรือจะเป็นภาคไฟฟ้า มันก็โอเคนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตามเพจที่ขึ้นให้นี้นะครับหรือว่าจะ ติดต่อมาทาง YouTube นะฮะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็ เข้ามาทักทายกันมาพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับชอบไม่ชอบตรงไหนก็ว่ากันมานะครับอยากได้กีตาร์รุ่นไหนนะก็ทักทายกันมาได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวจะพยายามจัดหาให้นะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับจัดไป พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ